ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องจุดธูปกี่ดอกจึงจะถือว่าถูกวิธีนะครับก็มีหลายท่านสอบถามผมมามากเหลือเกินนะครับว่าจะไหว้พระพรหมจะไหว้พระพุทธหรือจะไปงานต่างๆเนี่ยมันจะต้องจุดธูปกี่ดอกมันถึงจะถูกต้องนะครับผมเองนั้นก็ไปหามาจากหลายๆตำรานะครับซึ่งบางตำราก็อาจจะมีไม่เหมือนกันบ้างแต่ผมจะยึดในหลายๆตำรามารวมกันแล้วดูว่าอันไหนมีความสอดคล้องกันมากที่สุดก็นำมาบอกในคลิปนี้ถ้าท่านอยากรู้แล้วก่อนอื่นเลยนะครับฝากท่านกด subscribe กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดในทุกๆคลิปในทุกๆวันซึ่งkritconfirm จะนำแง่มุมทางโหราศาสตร์แง่มุมในเรื่องของดวงชะตาละเอียดทุกแง่ทุกมุมเลยนะครับไม่ต้องไปเสียเงินดูดวงที่ไหนนะครับเช็คดวงได้ทุกวันที่นี่ฝากกดติดตามฝากกด subscribe และที่สำคัญครับฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากแชร์ให้กับkritconfirmด้วยนะครับตรงนี้จะกล่าวขอบคุณมากนะครับเวลาเราไหว้ธูปหนึ่งดอกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าธูปหนึ่งดอกโบราณเขาไว้ใช้ไหว้ศพครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้ภูตผีต่างๆหรือวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปเป็นเทพนะครับคือหนึ่งดอกนี้ไหว้เทพไม่ได้สังเกตนะงานศพเขาไหว้ดอกหนึ่งให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทางนี่ไม่ใช่ที่บ้านเรานะฮะคือเป็นเจ้าที่เจ้าทางตามในสิ่งที่เราไปตามป่าตามเขาหรือภูตผีเขาให้ใช้ดอกหนึ่งนะฮะจุดธูปหนึ่งดอกนะครับต้องใช้ถูกนะครับธูป2ดอกละหมอกฤษณ์ธูป2ดอกเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วมันไม่ค่อยนิยมเพราะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครใช้แต่ก็เคยมีคนพูดเหมือนกันครับว่าจุด2ดอกเนี่ยเหมือนจุดให้เรานั้นคู่กันเน้นเรื่องความรักแต่ส่วนตัวผมว่าอันนี้มันไม่ใช่แต่ก็แล้วแต่ฮะใครจะนำไปใช้เราก็ไม่ว่ากันจุดธูป3ดอกครับเป็นการไหว้พระครับคือพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับส่วนทางอินเดียเนี่ยเขาจะหมายถึงการไหว้พระศิวะพระนารายณ์แล้วก็พระพรหมต่อมาจุดธูป4ดอกส่วนใหญ่ไม่นิยมใช้นะครับแต่ถ้าเป็นคนจีนก็บอกจุดธูป4ดอกเนี่ยตายเป็นการแช่งต่อมาจุดธูป5ดอกครับใช้ไหว้ตี่จูเอียะตี่จูเอียะเนี่ยคือศาลแดงๆครับที่คนจีนจะนิยมไว้ที่บ้านนะฮะเขาให้ไหว้ตี่จูเอียะนะครับให้ไหว้พระบรมรูปเสด็จพ่อร.5พระปิยมหาราชนะครับแล้วก็ยังไหว้เท้าจตุโลกบาลแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับชาวจีนเนี่ยถือว่าไหว้5ดอกก็คือไหว้ทิศทั้ง5ครับคือตะวันตกตะวันออกเหนือใต้แล้วก็ทิศที่อยู่ตรงกลางนะครับต่อมาเลยนะฮะไหว้ธูป6ดอกธูป6ดอกนี่ก็เหมือนกันครับเขาไม่นิยมใช้คือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครเห็นนะไหว้ธูป6ดอกนี่ไม่ค่อยเจอแต่ก็มีคนบอกว่าธูป6ดอกนั้นให้ไหว้ขอพรความรักแต่ผมว่าอันเนี้ยไม่คอนเฟิร์มนะฮะแต่เป็นความเชื่ออีกสายหนึ่งเขาบอกอย่างนั้นนะครับธูป7ดอกครับเขาบอกว่าธูป7ดอกให้ไหว้พระภูมิชัยศรีและบูชาพระอาทิตย์หรือเป็นการขอสะเดาะเคราะห์ใน1สัปดาห์ครับถ้าเรารู้สึกว่า1สัปดาห์หน้าของเราเนี่ยแหมมันจะต้องเจอเรื่องยุ่งยากลำบากเหลือเกินนะครับก็ขอพรที่ธูป7ดอกตรงเนี้ยก็จะคลายความทุกข์แล้วก็อาจจะเบาบางเรื่องของดวงชะตาที่ไม่ดีได้นะครับต่อมาเลยฮะธูป8ดอกครับส่วนใหญ่ จะเป็นเรื่องของคนอินเดียหรือว่าชาวฮินดูนะครับเขานิยมไหว้เทพชั้นสูงประเภทพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมพระแม่อุมาพระลักษมีพระสุรสวดีพระพิฆเนศและที่สำคัญครับก็ยังไหว้พระราหูด้วยสังเกตไหมเวลาเราไปไหว้พระราหูที่วัดศรีสะทองเนี่ยก็จะเป็น8ดอกนะครับแต่บางคนก็ใช้12ดอกก็มีเพราะ12ดอกเป็นกำลังของพระราหูครับต่อมาเลยฮะธูป9ดอกครับนิยมไหว้ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงครับเป็นการเสริมดวงชะตาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้เจริญก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวไกลก้าวต่อไปก้าวไปเรื่อยๆเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะความหมายของคำว่าเลข9ครับต่อมานะฮะธูป10ดอกนะครับธูป10ดอกเนี่ยนะฮะภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าจับนะฮะหมายความว่าเวลาเขาจะเชิญวิญญาณต่างๆให้มาชุมนุมกันเนี่ยเขาจะจุดธูป10ดอกอันนี้คือเชิญวิญญาณนะฮะไม่ได้เชิญเทพนะไม่ใช่สาเกกาเมจารูเปนะไม่ใช่นะฮะอันนี้คนละอย่างแต่หมายความว่าถ้าต้องการจะเชิญวิญญาณของบรรพบุรุษหรือจะเชิญวิญญาณของใครที่แบบให้มารับบุญทั่วหน้าเนี่ยชุมนุมเนี่ยคนจีนเขาจะจุดธูป10ดอกธูป11ดอกนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาไม่นิยมแล้วก็ไม่ค่อยมีปรากฏว่ามีใครใช้นะครับต่อมาเลยธูป12ดอกครับธูป12ดอกเนี่ยบางที่เขาก็ไหว้เจ้าแม่กวนอิมแต่บางตำราเขาก็นำไปใช้ไหว้สักการะบูชาพระราหูครับต่อมาเลยครับธูป13ดอกถึงธูป15ดอกต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยปรากฏครับว่าจะมีใครเขาใช้กันนะครับตั้งแต่13 4 15ดอกเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยมใช้กันครับแต่เขานิยมใช้คือธูป16ดอกครับสำหรับธูป16ดอกนะครับเขาใช้บูชาเทพใช้บูชาครูพิธีกลางแจ้งนะครับพิธีที่อัญเชิญเทวดาที่สำคัญนะฮะ16ดอกก็หมายถึงสวรรค์ทั้ง16ชั้นนั่นเองนะครับต่อมาเลยนะฮะข้ามจาก16มาเป็น31เลยนะครับ31เนี่ยนะครับใช้ในการเชิญเทพครับ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินส่วนใหญ่เขาจะใช้ในการบวงสรวงบัตรพลีใหญ่นะครับอันดับสุดท้ายเลยนะฮะก็คือธูปจำนวน32ดอกครับธูปจำนวน32ดอกเนี่ยนะครับมันหมายถึง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินและก็โลกมนุษย์อีก1ชั้นนะครับนิยมใช้ในการบวงสรวงใหญ่เท่านั้นนะครับและบวงสรวงต้องชุดใหญ่เพียงพอกับเทพที่อัญเชิญด้วยนะครับแต่ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนจริงๆแล้วผมมีเคล็ดสำคัญนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะจุดธูปนะครับคือถ้าคุณมีศัตรูหนึ่งคนหรือว่ามีคนรักหนึ่งคนที่อยากจะเลิกลาเขาแบบขาดตลอดชีวิตนับตั้งแต่นี้จะไม่ขอเจอหน้าไม่ขอพบพากันอีกเราไม่ต้องไปแช่งเขานะครับเพียงแต่ช่วงตอนเที่ยงตรงให้คุณปักธูป16ดอกกลางแจ้งเลยครับปักลงที่ดินนะครับแล้วก็พูดเลยว่าในชีวิตนี้นะฮะขอฟ้าดินเป็นพยานขอให้ข้าพเจ้ากับคนชื่อนี้ได้ขาดจากกันอย่าได้พบอย่าได้เจออย่าได้พบปะพูดคุยขอให้ขาดจากกันนับแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วก็ปักเลยครับ16ดอกแล้วก็นึกถึงหน้าเขานะครับจนกว่าธูปนั้นจะหมดแนะนำไปหลายคนแล้วครับส่วนใหญ่ได้ผลนะครับจากที่อาจจะเป็นคนรักกันแต่ต้องการจะขาดจากกันก็ขาดจากกันไปเลยนะครับศัตรูหมู่มารที่คอยมาปัดแข้งปัดขาหรือคอยกลั่นแกล้งเราก็เฟดตัวออกจากเราไปเอาละครับครบถ้วนเรียบร้อยนะสำหรับคลิปนี้นะครับมาเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมีอะไรดีมาฝากกับ kritconfirm ครับ กำไรหนุนดวงชะตาของ Kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านใดที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ